นางเอกพี่ทำไมใจไม่ถึงเลยดูพี่เดี๋ยวบ้านอยู่ในไกลค่ะ เมืองในทุ่มทุนสร้างนางเอกเก็บส้มไว้ให้ทำกินกันก่อนที่จะออกจากไร่ส้มดีกว่านะเนื้อพม่ากับเนื้อไทยนี่คนละอย่างกันนะ
อย่างค่ะ
สวัสดียามแลงครับ วันนี้ผม มาเที่ยวสวนส้มของน้องม่อนครับ คุณพ่อนะครับที่ ได้มาทำงานที่นี่นะครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของสวนส้มมากเลยนะครับ ที่ให้ผมได้เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าวันนี้ผมจะมาเก็บผักไปทำอาหารกันในช่วงวันเวลาที่ เย็นแล้วครับ แต่อาจจะไม่ได้ทำให้ทุกคนดูครับ เพียงแต่ว่าจะมาเก็บผักแล้วเอาไปกินกันครับ เพราะว่าผักนี่งามมาก เพราะว่าใช้น้ำปลายอ่ะในการทำการเกษตร นะครับ เรื่องเรื่องคือช่วงนี้ส้มก็ออก ผลผลิตเป็นอย่างดีครับ น้องมอนบอกว่าไปเก็บส้มกันไหม ก็เลยให้สองสาวแต่งตัวมาเก็บส้ม
ใจมันน้ำหนาเนี่ย
<coughs> เก็บผัก แต่ว่าเด็ดกว่านั้นต้องรอชมตอนท้ายครับ
นี่ของเที่ยง
พ่อครับสวัสดีครับ
ครับนี่ครับ
โอ้อันนี้สวนอะไรพ่อ
สวนมีมีหลายเจ้าครับ
อ๋อ
มีหลายอย่าง
เดี๋ยวนะ
คือส่วนของคน
เนาะ
มีหลายอย่าง
ที่ทำงานในนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ใช่
ก็ปลูกผักไว้เต็มเลยเนาะ
ครับ
ข้างหลังนี่คือติดน้ำปลายเนาะ
น้ำปลายครับ
ได้ยินเสียงน้ำปลาเลยชัดมาก
อืม ใช่ สวัสดีจ้าน้องม่อนน้องพีท
อยากลง สวัสดีค่ะ
อยากอาบน้ำแล้วใช่ไหมคะ
โอ้จะอาบน้ำเหรอ สวยมากเลยแต่งตัวบางนี้คือไม่ มันต้องไม่ธรรมดาแหละ ถ้าธรรมดาพี่ไม่ให้แต่งหรอก <laughs> ถ้าน้องพีทมาต้องแบบไม่ธรรมดาแหละ
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
พอดีเราจะมาเก็บผักครับ แล้วก็จะเอาไปทำกิน แต่ว่าอาจจะเป็นตอนเย็นนะครับ ผักเยอะมาก ดีดูดีมากเลยนะครับ
เนี่ยนะ เขาด่าทำไมนะ เก็บกินแล้วนะ
ผักสะระแหน่
นี่สาระแหน่นี่นึกถึง
ไม่ทำ อ่า
โอ
สะระแหน่สวย
ลาบอ่ะ
้ดู
กิน
สวยมาก
กินกับลาบค่ะพี่แน่
โอ้นี่ครับนะ
สะระแหน่
ดกมากเลยอ่ะ อันนี้เราเก็บเข่าเขาจะว่าไหมเนี่ย
ไม่ว่าเก็บได้เนี่ย
เก็บเลยอ่ะ
เก็บนี่หน่อยได้นะ
เก็บเลย
แต่เราจะไปกินกันละ
ฉีดยาป่ะพ่อ กินแล้วน็อกเลยนะ
ไม่ฉีด อันนี้ไม่ฉีด
นี่ของของพ่อครับนี่
อันนี้ของพ่อนะ
ครับอะไรครับ
ปลอดสารพิษ
พ่ออนุญาต
สอนพี่เลยนะ
ของพ่อนะ
ครับเนี่ยนะครับ
โอ้ปลอดสารพิษจะลองชิมดิ
พ่อ
ไม่ได้กินสดเหรอ
เออพี่ชอบกินพวกผักสมุนไพร อืม
ดับกลิ่นปากได้อยู่
อันนี้ไม่มีไม่มีไม่มียาค่ะ
อืม อร่อยมาก
ปลอดสารพิษ
อืม
พี่นายกินสดๆเลยนะ
เออ
อืมกำเลย ไม่เคยเห็นหรอ
มอนให้หนูกิน
ชิมชิมอร่อยอ่ะ
น้องกินสดไม่เป็นอ่ะ
พี่ไม่กล้ากิน
อร่อยนะ
นางเอกพี่ทำไมใจไม่ถึงเลยดูพี่เดี๋ย
สุดยอดสุดยอด
อืมอร่อยอ่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเจ้า
แล้วน้องผักกาดก็มีนะ
อ่าขาดตรงนี้
มา ผมเป็นคนชอบกินสมุนไพรครับทุกวันนี้ร่างกายเลยแข็งแรงดีมาก
กำขึ้นเลขึ้นหนนี่ก็แล้วมีสวนมด
วิชาการไหมคะ
<laughs> สวนผัก
น้ำปลายอาบแหลม
อ๋อ
ครับ
จ้ะกะ
ฮะ
น้ำปลายอ่ะ
มันปลาลงบนเราลงปูนลงน้ำ
อ่า
เดี๋ยวสาวๆจะอาบน้ำไป
ค่ะ
ชุดนี้เลยหรือเปล่า
ยังไม่เฉลยนะคะ
ยังไม่ใช่เลยเดี๋ยวรอดูตอนจบครับนะ
ค่ะ
แต่ทุกคนจะรอจะอึ้งครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเล่นน้ำกันด้วยครับ ตรงนี้เป็นโซนที่เล่นน้ำได้ด้วย
อืมผักกาดต้นใหญ่มากค่ะพี่แน่
อืม
เก็บได้นะจะเอาไหม
ไปเก็บไปแกงแกงผักกาด
เอาไปแกงผักกาด พี่น่าชอบกินแกงผักกาดนี่
ใช่
อ่ะใส่หมูสามชั้นก็อร่อย
ใช่
อืม
เสือน้ำไหลเลย
อืมอร่อยมากครับหมดแล้วน้องพีชให้มา
จริงเหรอ
พี่กินจริงไม่ชอบ
เอาผักอะไรไปไหมเอาผักกาดไปไหม
อากาศ
หนูก็มี
จ้ะ นี่ต้นอะไรเนี่ย
กวางตุ้งเนี่ยโอ้โหผักกาดค่ะ
อันนี้จะบอกว่าใบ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 กะเพราโอ้ใบกะเพราโอ้กะเพรากะเพราไอเนี่ยกะเพราสีแดงนี่คือมันจี๊ดจ๊าดมากเลย
กะเพรา
ของใครเนี่ยไม่ใช่พ่อหรอก
อันนี้ของพ่อค่ะพ่อหมดเลยโซนเนี้ยบริเวณข้างเนี้ย
ฮะ โอ้โห
ใช่ มีถั่วฝักยาวด้วยนะ
อืมกะเพรา อันนี้แมงลักนะครับ นี่พริกกินเข้าไปแล้วเป็นเรื่องเลย
พ่อเก็บผักไปแกง
อร่อยครับ
เนี่ยต้นเนี่ยได้ต้น
อือหือ แมงลักอร่อยมากผมชอบมากเลยแมงลัก
ได้ไงพี่พี่ได้ผักขี้วัว
ก็คือขนมจีน ไหน อืม
ตั้งโอใช่ไหมเขาเรียก ไม่ใช่ตั้งโอ
มันจะผักคือเอาไว้กินกับอะไรอ่ะ
โอ้โหพี่นี่ไม่เคยกินเหรอ
เคยกินแต่ว่า
แกงผักขี้วัวอร่อยมากเลยนะ
ผักกาดนี้มันมันแก่ไหมอย่างงี้คือมันอ่อนๆใช่ไหมเนี่ยใบเงี้ย
ก็แบบนี้แก่แล้วนะ
อย่างนี้น่าจะอ่อนครับ
ค่ะ
พอได้อยู่
ออกถึงนอกรั้ว
อืม
ผักบุ้งก็กินนะใครอยากกินอ่ะ
อืม
เหรอผักบุ้งผักบุ้งสวยอ่ะ
ผักกาดอร่อย
ตาหวาน
อืมผักกาดอะไรครับ
ผักบุ้งคือตาหัวตาลาย
อืม มันคือวาซาบิโอ้โหขึ้นจมูก โอ้ยเผ็ดมากเลย
เออเอาละที่ว่าแถวเมื่อกับเมื่อไรนะ
โอ้ วาซาบิครับวาซาบิผักกาดแบบวาซาบิ
ไม่น่าจะกินผักอะไรสรุป
กินทุกอย่าง เอามากินผักบุ้งก่อนก่อนจะกิน
สวยมาก
พ่อปลูกเองเปล่า
ปลูกเองปลูกเองพ่อบอกปลูกเอง
ปลูกเองครับ
อือ
อืม
นี่ไงที่ล้างผักก็มีนะ
อือหือ
อ๋อ
อืม
อืม อร่อย ผักบุ้งก็สดผักบุ้งอร่อยบ้างกินสด
สดมาก
ผักบุ้งเอาผักผักบุ้ง
แต่ผักกาดนี่วาซาบิ มันมันมันแรงมากเลยเผ็ดมากเลย
อ๋อนี่มาล้างผักตรงนี้
อ้าวมีที่ล้างผักด้วยเหรอ
ใช่ค่ะนี่
น้องบอกก็บอกกินได้พี่ก็กินหมดเลย พ่อฉีดยาอะไรไปบ้างเนี่ย
ไม่ได้ฉีดครับ
ไม่ชีด
ผมกินไปต้องหลายต้นแล้วนะถ้าฉีดมาผมก็จะนอนตรงนี้แหละ
นี่ไงถั่วฝักยาวก็มี
ไม่ฉีดครับ
อืม อืม อ่ะหอ นี่ผักไผ่ปะ
อะไรนะคะ
เนี่ย
ตรงไหน
อืม
อันนี้ผักไผ่
โอ้
เนี่ยผักไผ่
ไปมาอิ่มพอดีครับ
นี่ในถุงยางเลยวันนี้กินอะไรเนี่ย
กินได้ พ่อบอกว่ากินได้เลยเพื่อนแน่
เอา
โอ้ยวาซาบิครับโอ้ประกาศวาซาบิ
เอาเอาอะไรเก็บนะ
ผักไผ่แก่ไปนิดนึงนะครับอืม
นั่นนั่นนั่น
ขอบคุณครับน้องฮิต
ค่ะ
ไม่กินด้วยนะนะเอลซ่าเอาให้นะ
อืมอร่อยค่ะ
อืม
นี่เราจะกินผักน่ะ
หวานอ่ะ <laughs> มองพากันมากินผักอะไรในสวน
อืม
เอาเนี่ยน้ำขาวกับน้ำพริกอะอร่อยมาก
ได้อืม
นี่ไหนเนี่ย
โอ้
ไม่ได้ลองลองกินดูอืมยาวมาก
โอ้ใหญ่มากอืมสวยมากเลยผักสลัด
เยอะมากเลย
อืม มา
อืม
ดูมาผักที่บัวมากินอ่ะกินสดๆก็กินได้
ผักชีหอมมันไหม
นี่ไงอ่ะพี่แน่อ่ะ
อืม
แม่น้องกิน
ไม่ดอกของหูเหมือนดอกแค่ข้างในนะ
อือหือหอมป่ะ หอมมากเลยอ่ะ
ผักชีวัว
คือว่า
ผักขี้วัวหอม
ดอกผักชีวัว
อ๋อมีดอก
รู้ละ
ไง
นี่นี่ดอกผักขี้วัว
ใช่
ชีวะครับ
อืม
ที่พี่กินเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
อืมดอก
เมื่อกำน้ำพี่แต่อร่อยทน
อืมผักสลัดก็อร่อย
น่ะ ดอกสวยน่าดอกแก้หวย
โอ้ส่วนคุณพ่อกินได้ครับ
ที่แอนของเขาเมียเขาพูดเนาะ
อ๋อกินจนจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวกินผักเสร็จก็จะไปกินผลไม้ต่อแล้วก็จะกลับมาเล่นน้ำกันนะครับ
มันก็ถึงกับตาย
โอ้ยมาดูสาวๆเก็บส้มหน่อยครับแล้วก็จะส่งตัวแทนของช่องอันแน่ทัวร์เข้าไปเก็บส้มแข่งกับสาวที่สวนส้มไทยเสรีหน่อย สวนส้มไทยเสรีนี่คือไม่ใช่ว่าใครจะมาเดินเก็บส้มเล่นๆนะ
ใช่
เขาไม่ให้คนนอกเข้ามาเก็บเลยนะ
ค่ะ
นอกจากคนที่เป็นคนในแล้วก็เด็กเส้นใหญ่อย่างผมโอ้โหคุยแล้วมาไม่ถอยไหนมาเก็บส้มประจำเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บให้ดูว่าลูกไหนหวานเก็บเก็บลูกนี้หวานไหม
ไม่ได้มั่งลูกแบบนั้นนะพี่แน่ไม่อร่อย
ให้ให้สาวๆเก็บให้ดีกว่า
เดี๋ยวไปให้แม่เก็บดูให้ค่ะ
เอาคุณแม่อยู่นี่เหรอโอ้พี่ก็นึกว่าสาวๆโอ้รีบมาเลย
สาวๆก็อยู่นี่ไง
เออเหรอ สาวๆก็คือน้องพิษน้องม่อนไงโอ้ดู ทรงส้มดกขนาดเดี๋ยวถามก่อนส้มนี่คือเก็บไปขายที่ไหนม่อนส่งที่ไหน
เก็บ ส่งทั่วไทยอ่ะเป็นส้มกล่องอ่ะ
ส้มกล่องเนาะ
ห้าโลสิบโลเก้าโลอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็สามารถ
อ่ามีขายหน้าร้านค่ะ
เข้ามาดู อ๋อก็คือก็คือดูในเพจของไทยเสรีนะสวนส้มไทยเสรี
ค่ะ ใช่ค่ะสวนส้มไทยเสรีใช่ค่ะจะมีเพจไว้อยู่ค่ะ
อ๋อนะ
สามารถสั่งได้เนี่ยทุกวันนี้ก็ส่งทั่วไทยเลยค่ะ
อืม
ค่าส่งก็รวมในในนั้นแล้วค่ะ
อืมนะ
ค่ะ
รับรองว่าอร่อยเพราะว่าผมได้กินฟรีประจำ <laughs> ชิมแล้วไง
อร่อย
ถุงเบลเลอร์เลย
นั่นไงสาวๆทางนู้นนั่นไง
สาวๆคุ้มหน้าหมดเลยอ่ะ <laughs> ไม่เชื่อหรอก
เห็นแล้ว
ว่าที่แล้วสาวมากเลย
น้องน้อง พุทโธ
นี่ก็สาวมากมีมีสาวน้อยไหมมีสาวน้อยไหม
นั่นไงนั่นไงสาว
<laughs> อ๋อ อ๋อคุณแม่สวัสดีครับโอ้นี่นี่เจอคุณแม่พี่จำหน้าคุณแม่ได้คนเดียวแหละโอ้โหแม่สวัสดีครับ
ๆนี่นี่ก็สาวเนี่ยนี่ก็สาวเนี่ย
อันนี้คนนี้สาวสวยเลยอันนี้มาจากแสนหวีไหมเนี่ยอุ้ย
โอ้ยระวัง
<laughs> ไม่สูงค่ะ
เอามาถึงค่ะ
อันนี้สาวจริงอันนี้มาจากที่ไหนครับบ้านอยู่บ้านอยู่ไกลค่ะ
เมืองในค่ะ
เมืองนายปาโทสาวเมืองนาย พูดไทยได้ชัดแล้วเนาะ มาอยู่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
สี่ปีค่ะ
อาซักคือค่ะ
เข้าช่อง
โอ้สาวสองอ้อปาโทสาวจริงๆครับเนี่ย นะ
ไม่ทำไม่ทำ
คุณแม่ก็สาวแสนวีดูไม่ออกเลยคุณแม่ทาแป้งพี่พี่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยนึกว่าพี่กับน้องม่อนอีกอะ
ชิมส้มไหมชิมส้มไหม
เอาส้มหวานๆสักลูกหนึ่งน้องม่อนคัดมาให้พี่ลูกหนึ่ง
ส้มหวานหวานอวยงู อันละ
คุณย่านาง
ไม่นางหรอก
อืมของกว้าง เอาอะ
โอ้คุณแม่เก็บเองเลย
คุณแม่เก็บนะคะ
คุณแม่
เทียบแบบว่าคุณแม่ว่าเอาให้ยิน
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่ยังธรรมดาต้องลูกพีชเก็บลูกพีชปีนปีนไปเก็บไป
ใช่ ปีนไหมอ่ะ
ปีนได้ค่ะ
ดูชุดก่อนแล้วดูท่าพี่ไปไกลๆต้นไม้ก่อน
ดูชุดก่อน
ขึ้นตั้งหลังแล้ว
แม่
ยังไง
ลุงก่อนนะแม่งแม่แม่งได้เขาเด็บ
พีชเอาลูกหวานๆมาฝากพี่สักลูกดิเออเอาจริงเว้ยเฮ้ย
เอาละนะลีลาการเก็บส้ม
เอาละเว้ยไปรอไปรอเก็บส้มใต้ต้นไม้ดีกว่าเออรอรอ
โอ้โห
วทุ่มทุนสร้างนางเอกเก็บส้มไว้เฮ้ย
เอาลูกเหรอเอาแล้วอันลอยเลี้ยงอันลอยเลืองก็เอาละเออเอาละเลยอ่า
อะไรก็แล้ว เอาดิ้งเอาดิ้งแรงๆนี่นะพี่
อ่ะอินอะไร
นั่นแหละลูกนั่นแหละนั่นแหละ
ที่มันเข้มๆอ่ะ
ดูดูอ่ะเอานางเอกเก็บส้มของผมนะครับดู เดี๋ยวตกขึ้นมานะเดี๋ยวพี่แบกกลับไปไม่ไหวนะพี่เห็นภาพนั้นมาก่อนแล้ว
เออนั่นเนี่ยลูก อันนั้นเนี่ยเลี้ยงดินนั่นกินน่ะ
เอานี่เหรอ
เออแรงลีอ่ะหน้าตาชนนะ
ปีนขึ้นมาซะสูงเลยอยู่ตรงนี้
จริงๆไม่ต้องปีนก็ได้นะเนี่ย อุ้ย
เอาเอาลูกข้างบนให้พี่แอนได้หนึ่งลูกเอา
เอาลูกสูงๆหน่อยได้ไหม
เอาลูกสูงๆให้พี่แอนได้หนึ่งลูก
เออเออ โอ้น้องพีททำไมน่ากินจังเลยส้ม <laughs> น้องพีท ตกลงจะกินลูกพีชหรือกินส้มนี่ม่อน
กินอะไรดีคะ
กินส้มดีกว่าลูกพีชไปเขาขึ้นคานก็ดีแล้ว
เดี๋ยวแกะให้ค่ะ
นั่นนกตกนั่นเหย
อ่ะ อ๋ออย่างนี้ลูกนี้จะสุกใช่ไหมครับ
ลูกนี้ตก
จะหวานไหมอย่างนี้ครับอ่ะพีทแกะมาเลย
โอ้ลูกนี้ใหญ่มาก
พีทนั่งดีๆนะใจเย็นนะพี่ <laughs> พี่หลบกล้องไม่ทันนะพอดูหัวใจวายไปครึ่ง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 ดวงแล้ว
เขาแกะไงอ่ะอ๋อเหรอแหวกแหวก แหวกครึ่งนึง
แม่ครึ่งนะดูน้องม่อนน้องม่อนสอนสาธิตการแกะส้มที่ถูกต้องนะครับ
แหวกครึ่งนึงเงี้ย
อืมนี่
จะกินง่ายกว่า
แล้วเปลือกนี่คือแบบร่อนเลยนะ อ่าลองดูลองดูอ่ะมาขอขอขออนุญาตกินมือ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 ไม่รู้จะเค็มจะหวานนี่ปีนต้นไม้ไปแล้วเนี่ย <laughs> นะ
น่าจะหวานค่ะ
อ่ะนี่ครับอ่ะ กินก่อนนะครับ
มา
อืม
แบบ
อยู่จนส้มอิ่มแล้ว
อยู่สวนส้มจนกินอิ่มแล้วม่อนบอก
อืม อืม หวาน
ว้าว
หวานมาก
กินข้าวสวนเลย
กินส้มคาสวน บอลพี่ฝากหน่อยพี่ไม่ถนัดเลยอ่ะ อ่ะอันไหนลูกไหนลูกเดียวกันปะ
อันนี้ที่มันตกเมื่อกี้ค่ะอีกลูกนึงอ่ะ
อ่ะลูกที่ตกคือเขาบอกว่าจะหวานนะครับคุณอ่า คนที่นี่บอกนะ ผมก็ไม่ค่อยจะมีความรู้เรื่องส้มอ่ะ แต่ว่าถ้าบอกถึงน้องส้มนะกินได้หมดแหละ <laughs> อืม
มีมีต้นพิษไหมลูกพีชอ่ะ
มีต้องลูกพีชเลย
ปล่อยไว้งั้นเลยละ ให้เผาไปเลย
ให้หนูขึ้นคายแฮมจาเลยเนี่ย
อืม สาวเมืองนานี่สวยนะ
แต่เมืองนาย
อันนี้คือเด็กที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่เด็กสุดแล้วเนี่ย
อ่ามีลูกกี่ก้อนล่ะ
<laughs> ปล่อยไม่ลูกก็ปล่อยไม่ลูกเหรอ
ไม่เชื่อหรอก <laughs> ก็บอกแล้ว ไม่เชื่อแล้ว
ไม่มี
โอ้นกเต็มเลย ไปไหนครับสองคน
จะไปอาบน้ำค่ะ
โอ้ทำพี่ตกใจหมดพี่กำลังกินส้มอยู่
โอ้โห
ไม้ส้มไม่เสียงหน่อยดิแล้วแต่งชุดอะไรมาทำไมมันมองไม่ค่อยชัดเลยอะ
ชุดอะไรเนี่ย
ชุดอะไรเนี่ย
ชุดอาบน้ำค่ะของคนสม
ชุดอาบน้ำ
ใช่ผ้าถุงเขาก็คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนก็อาบแบบนี้ค่ะ
อืมนี่คือเป็นเรื่องปกติแต่ก่อนม่อนไปที่แสนหวี
ใช่ค่ะ ใช่ก็เป็นแบบนี้
พี่ก็อาบอย่างนี้เลยแต่ว่าผู้ชายก็แยกท่าผู้ชายผู้ชายก็สิบยี่สิบคนลงไปผู้หญิงก็ สิบยี่สิบคนลงไปแต่ว่าจะห่างกันประมาณว่าแค่มองเห็นนะแต่ว่าไม่ได้เข้าไปใกล้กัน
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คือประมาณสักสิบเมตรอะไรเงี้ยได้อยู่
ใช่
วันนี้พี่ก็จะเป็นท่าผู้ชายน้องก็จะเป็นท่าผู้หญิงแต่ว่าพี่จะส่องไกลๆก็แล้วกัน
ค่ะ
ได้ค่ะ
ชาวบ้านปกติเขาก็อาบแบบเนี้ยค่ะ
คือบ้านอลิสาก็อาบอยู่อาบช่วงนี้แหละอลิสาก็บอกพี่อยากไปเล่นน้ำที่บ้านหนูไหมน้ำบ้านน้ำหนูบ้านน้องก็น้ำเย็น
ค่ะ ค่ะ
เราก็แบบว่าเออเราก็เกรงใจน้องๆเพราะน้องไปกันเป็นกลุ่มน้องก็จะเล่นกันสนุกสนานนะ
ค่ะ
ค่ะ
กลัวเขาตกใจพี่แน่พี่ก็เลยบอกเอาเอาน้องนางเอกมาสองคนมาเป็นนางเอกอาบน้ำที่ท่าเราดีกว่า
ค่ะ
จะได้ไม่เขินด้วยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปดีกว่าปะ
ไปค่ะ
อยากเล่นน้ำจังร้อนร้อนไม่ทำอะไรมาเนี่ย เดินไล่สักแป๊บเดียวร้อนมากเลยโอ้ my god สาวกะเหรี่ยงแดงกับสาวไตเล่นน้ำนะครับนะ เป็นวิถีชีวิตตามปกติที่เขาได้ใช้กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะอันนี้คือน้องพีกับน้องม่อนเขาอยากมาเล่นน้ำจริงแล้วก็อยากมาอาบน้ำจริง แต่ว่าลืมไอ้นี่นะลืมสบู่ <laughs> กับลืมยาสระผมลืม อ่า ลืมพวกแปรงสีฟันอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้คือ ผมอยู่ก็คือห้าโมงแล้วไหมครับแต่ว่าแดดจ้าอยู่นะครับนี่คือเวลาอาบน้ำของคนในพื้นที่จริงๆนะครับ ก็นี่เห็นไหมมีคนมาเตรียมเตรียม ทำสวนแล้วก็อาบน้ำด้วยเห็นไหมตรงนี้นะสองสาวยังน่ารักครับนี่ น้องม่อนไปเก็บผักขี้วัวผักกาดแล้วก็ พวก ของที่จะใช้ในการทำอาหารนะครับในวันนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับ มาดูสาวสวยของเราครับกำลังเก็บผักเลยนะ น้องม่อนจะทำอะไรให้พี่กินครับเย็นนี้
แกงผักนี่ไง
แกงผักเนาะ
ขี้วัว
ก็เดี๋ยวทำกินกันก่อนที่จะออกจากไร่ส้มดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
นะ
กินอีกนิดนึงแล้วก็ค่อยไปค่ะ
ได้จ้ะอ่ะยังดี น้องสาวอุตส่าห์ตั้งใจทำให้พี่มีเราจะปฏิเสธ ไม่มีคำว่าไม่ปฏิเสธครับ
กินกินก่อนค่ะแล้วค่อยไปค่ะแน่
<laughs> เออ น้องพีชไปเก็บอะไรนู่นในป่าน่ะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งน่ะโอ้ ไปเก็บผักบุ้งในป่าเลย
พี่บอกอยากกินผักบุ้ง
เออไปผัดผักบุ้งไฟแดงหรือไปต้มอ่ะ
ผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ
อ๋อได้จ้ะเอ้า ว่าตามนั้นเลย
ก็จะไปเก็บผักค่ะ
อ๋อพอจะไปเก็บผักขายใช่ไหมครับ
หอมรวน
ครับ
อ๋อ
ผักไผ่หอมรวนเอาเก็บมาขายมีออเดอร์ยังไงแม่จด
ไฟความด่วนครับ
อ๋อ
ไว้
คือทุกวันนี้ คือลูกค้าสั่งอย่างนี้เลยแม่
ลูกค้าสั่ง
โอ้ น้องม่อนเอาจริงๆเลยขายอย่างนี้ได้วันเท่าไหร่เงี้ยลูกค้าสั่งเงี้ย
เยอะประมาณพันสามสิบพันเนี่ยค่ะ
สามสี่พันต่อต่อวันเลยนะเวลามีออเดอร์เงี้ยนะวันมีตลาดนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่ะค่ะ ขายดีค่ะพี่แน่
โอ้ ป้าโท ไม่ธรรมดาครับอาชีพปลูกผักนี่ดีมากๆเลย <laughs> น่ามาใช้ชีวิตอยู่แถวนี้จังเลยน้องม่อน
มาไหมคะ
ไม่มา
ไม่มาโห
<laughs> น้องม่อนน้องม่อนเป็นแค่น้องสาวเลยไม่มาไง
ตกลง ตกลงยังไงคะเนี่ยไม่มา
มา
ก็
เงียบสงบดี เข้าไปหลังครัวไปดูน้องพีททำกับข้าวดีกว่าเราจะกินแต่ผักครับเพราะที่นี่เขาขายผักแล้วผักปลอดสารพิษจริงๆอุ้ย อ้าว ที่ชุดเมื่อกี้มันเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้แค่ผ้าถุงค่ะพี่แน่
แล้วเสื้อ
เสื้อก็เปลี่ยนเสื้อ
อ๋อเปลี่ยนเสื้อเอานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เซ็กซี่มาแต่ไกลเลยอันนี้จะตำอะไรพี่กินเนี่ย
อ๋ออันนี้จะผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็เดี๋ยวม่อนแกงผักขี้หมูนค่ะพี่แน่
อ๋อคนละหนึ่งเมนูนะเอาใจพี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนที่โชคดีขนาดนี้มีสาวกะเหรี่ยงแดงกับสาวไทยใหญ่เอาใจน่าดูเลย
ค่ะ
ต้องการอะไรจากพี่อ่ะ <laughs> ฮะ
ไม่ได้ต้องการอะไรเลยค่ะ
เออแค่อยากจะท้าให้พี่ได้กินของอร่อยนะ
ใช่ค่ะ
ไว้แล้วถึงน่ากินน่ากินจังเลยกับข้าววันนี้
อยากโชว์ฝีมือให้พี่แน่ชิมดู
เออนะ ก็เดี๋ยวพีชจะผักผักบุ้งไฟแดงม่อนก็จะเอ่อแกงผัก
ขี้มูลขี้มูล
ขี้โว
ขี้โวอ๋อขี้วัว
ขี้วัว เออนั่นแหละ
ผักขี้วัวผักขี้วัวอ๋อ
ครับ ไฟแดงมากเลย <laughs> ผักบุ้งไฟแดง
ต้องรอ มันต้องรอให้ไฟมัน
<laughs> เออ
โอ้
แดงข้างๆไงไม่ได้แดงข้างบน <laughs> เมนูแรกครับน้องพีชรวดเร็วมากครับแต่ก็จริงๆแล้วคือกลัวจะมืดนะครับเพราะว่าตอนนี้คือแสงเริ่มจะหมดครับน้องม่อนบอกว่าอยากให้ผมไปกินข้าวหน้าบ้านเพราะบรรยากาศดีเป็นเถียงที่เขาไว้ใช้พูดคุยกันหลังจากเลิกงานเราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในสวนส้มซึ่งเป็นคนตายจริงๆนะครับ นะเดี๋ยวเมนูแรกก็คือน้องพริกจะผักผักบุ้งนะครับเอาแค่นี้ส่วนน้องม่อนนี่คือจะแกงนะครับผักขี้วัวนี่น่ากินมากเลยนะ
ผักขี้วัว
กินดิบๆก็กินไปแล้วจะกินสุกๆอีกทีจะเป็นอะไรไปสุกแล้วใช่ไหมครับน้องพีช
สุกแล้วค่ะ
อืมหอมมายันหน้าบ้านเลย อย่าช้า นะ
ผักบุ้งสดๆจากสวน
อืมสดจริงๆ
ปลอดสารพิษ สดจริงๆค่ะ
จ้ะ นี่นะ
เหลืออีกหนึ่งเมนูของม่อนนะคะ
ครับมอนก็น่าจะสุกครับเพราะว่ามอนใช้แก๊สไฟฟ้าครับ น้องมอนก็เสร็จแล้วครับนี่
อันนี้ผักขี้ขี้วัวค่ะ
จ้ะ
อันนี้เนื้อเนื้อหมูแอบให้กินนะคุณ
วันนั้นกินแล้วพ่อเนื้อวัวแอบนะพ่อเนาะ
กินแล้วพอละ
อ่าเนื้อหมูแอบนะ
ของพม่าเนาะ
มาแล้วนี่มา
นี่นี่คุณพ่อ
ในจุกุย่าง
นี่วันนั้นกินแล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้คนเนื้อพ่อวันนี้จะกินผักครับ พอดูม่อนแล้วเรารู้สึกว่าต้องให้กินผักเยอะๆแหละ
กินเลย
อืม พ่อกินด้วยกันไหมครับ
ก็จะไปเก็บผัก
นะครับที่ผมเนี่ยไปเก็บผัก
อ๋อครับพ่อครับ
นั่งกันละแน่เหรอ
อ่าปล่อยไปเก็บผักครับ
นั่งกันละ
ครับ
ครับผม
ต้องนั่งลองอ่ะ
ไปกินข้าวกันก่อนนะครับ ยกข้าวมากินใกล้ๆสาวหน่อย วันนี้นี่ใครไปจ่ายตังค่าอะไรเนี่ย ฮะซื้อของอะไรมาเนี่ย
เปล่าค่ะ
อ่ะมอนนั่งเลยเออขออนุญาตนั่งกินใกล้ๆสาวเลยนะครับก็
อาเพียนเลยค่ะทาน มาเลยค่ะ
วันนี้มีเมนูที่เป็นเนื้อที่
อ่าอันนี้พีชอยากจะอยาก
คุณพ่อ พี่จะไม่อยากกินไม่เคยกินเป็นเนื้อพม่านะ
ไม่เคยกินค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื้อพม่ากับเนื้อไทยนี่คนละอย่างกันนะ
คนละอย่าง
แต่อร่อย นะครับอันนี้เคยออกตังค่ากับข้าวเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาเก็บที่พี่นะ
ค่ะได้ค่ะ
เจ้าของร้านนั่งอยู่นี่ซื้อเองกินเองไม่ได้นะเดี๋ยวขาดดุล
หนูซื้อค่ะแค่
เอาเหรอ เอาลองดูอ่ะเจ้าของบ้านไปก่อน
อ่ะ โอเคค่ะ
ฮะ
อืม
อันนี้แล้วกันทานเลยค่ะทานเลยค่ะ
บรรยากาศชิวๆที่พระอาทิตย์รับขอบฟ้านะครับอยากกินของน้องพีชจังเลย
กินเลย
เห็นแล้วน่ากินน่ากินผักบุ้งไฟแดงแดงมากเลย
แดงมากเลย
ขอชิมผักม่อนหน่อย
ข้าวก็น่ากินมากครับ
ข้าวดอยเพียนน่ะ
อ๋อ
ข้าวนา
อืม อืม กำลังดีครับเค็มหน่อย
เค็มหน่อยๆอันนี้ห่างก็ห้องวาง
ๆอืม ตอนนี้นี่ก็กิน
ผมก็เครื่อง
โทฟูเน่าเหรอ
หนูพูดซิ่งค่ะเขาเรียก
สปูซิ่งเออโทฟูซิ่ง อร่อยครับ
น้องอร่อยนะ
อืม
อืม อร่อยมาก
อืม ถูกใจมาก
ผมลองชิมก่อนเนี่ย
ของชิมกันแน่น่ะ
เดี๋ยวกินของน้องมอนนั่ง
อันนี้ที่เป็นแน่อันสดๆในสวนไง
อืม สดๆยังอร่อยมาปรุงรสน่าจะอร่อยยิ่งขึ้นนะครับ
คล้ายๆผักกาดแกงอะค่ะ
อืม
จอผักกาด
อืม เหนื่อยแต่สนุกมีความสุขด้วย
เออมันเหม็นแต่เนาะ
มันแมนหูเขาละหูอ่ะ
อร่อย
กับข้าวตายก็ไม่แพ้ใครเลยนั่นแหละ แม่กินเนื้อพม่ามานานอ่ะลองกินเนื้อพม่าหน่อย
เนื้อพม่า
พี่ลืมจุไปแล้วเหรอพี่ ตอนพี่จะลืมจุครับไปเจอเนื้อกระป๋อง อืม
เหมือนเดิมไหมคะ
เนื้อกระป๋องก็หอมนะ
หอม
ตอนแรกว่าจะไม่ทานน้องพีชบอกว่าอยากกินไม่เคยกินไม่เคยกินน้องพีชหรอก
ไม่เคยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เป็นไงบ้างอร่อยไหม
เปื่อยมากอร่อยมาก
กระป๋องไทยห้าสิบป่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะซื้อไปกินบ้างนี่ถ้าไม่อุ่นก็กินได้นะแต่เอาชัวร์ก็คืออุ่นอ่ะ
ไม่อุ่นก็กินได้ค่ะบางคนเขาก็ไม่กินเขาก็ไม่กินแบบอุ่น
อืม
อืม
กินได้มันเหมือนปลาคาปงอะ
อืม คือเข้าป่าเลยนะคือเอาไป
เหมือนอะไรนะ
ปลากระป๋อง
เอาไปกินได้
ปลากระป๋องอ๋อ
ก็เหมือนกัน อืม
น้ำก็หวานเนาะ
อืม
คิดติดใจละ
อร่อยอร่อยจัง
อร่อยจริงค่ะ
พี่ไปกินในพม่าพี่ก็ชอบ
รสชาติอย่างนี้เลยค่ะพี่เนี่ย
อย่างเงี้ยเนี่ยคือมาจากพม่า
อันนี้คือพม่าของจริงเลย
อืม
น้องแป้งเอาซื้อให้พี่กินพี่ติดใจ
อืมอร่อยจริงๆค่ะ
อืม
กินเยอะเพชร
พี่เอาเลย เนี่ยเนื้อให้พิษเลย นะผมก็กินรวดเร็วมากครับคนไม่ค่อยหิวนี่ซัดไปแล้วนะเมื่อกี้กินผักสดนี่คือกินผักสุก
กินผักสด
อืม
เอาข้าวยังไหมคะพี่ ยังมี
กินมาก
แต่ข้าวพออร่อยมากเลยอะ
อืม
อร่อย
ข้าวนี้อร่อยมากเลย ก็เดี๋ยวล่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปนะครับมาขอบคุณเจ้าบ้านที่แสนสวยน้องม่อนนะครับนางเอกที่แสนดีสาวไตที่ เธอจะได้เจอจรัสในแสนวีอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวเจอกันนะครับแต่ว่าระหว่างอยู่เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะมาหาน้องเรื่อยๆนะเพราะน้องยังน่ารักแล้วก็ยังคงเป็นนางเอกผมที่ดีเสมอครับน้องม่อน
ค่ะ
นี่ครับแต่ว่าน้องพีนี่ก็ขาดไม่ได้นะเป็นนางเอกสาวกระเดื่องแดงที่ตอนนี้ฮิตฮอตมากเลย ใครๆรู้จักแล้วนะมาแรงแล้ว
มาแรงมาแรงค่ะ
ค่ะ
เป็นที่รู้จักของคนกระเดื่องแดงทั่วโลกแล้วตอนนี้นะ
ใช่ค่ะดีใจมากเลย
ใครสน ใครสนใจที่อยากจะดูน้องพีทใน YouTube ในเพจก็ไปติดตามได้ที่
ลูกพีช Channel ค่ะ
ลูกพีช Channel นะครับเดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับนะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนขอบคุณมากนะครับนะเดี๋ยว พระอาทิตย์ใกล้รับขอบฟ้าแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อนะครับ อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กินได้หัว
หวานแต่หมอ
อร่อยข้าวอร่อยมาก
อร่อยค่ะ
นี่ครับใส่ทั้งตัวเลยนี่เป็นไงโอ้ คือไม่ได้ใส่ตัวเดียวไงมีตัวอื่นด้วยนี่นี่ดูนี่โอ้ ประมาณห้าตัวครับปลากระทิงครับวันนี้ นี่นะ เดี๋ยวเราจะเอาปลานิลย่างครับปลานิลก็พระบีก็ไปเหล่ามาแล้วนี่โอ้เนาะ